เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน รายได้คงที่แต่รายจ่ายเพิ่มขึ้น ควรสะสมเงินออมไว้จะปลอดภัยที่สุด เรื่องของการงานช่วงนี้ต้องทำงานหนักมาก แถมบางครั้งก็ต้องช่วยงานคนอื่นอีกต่างหาก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แน่นแฟ้น แค่มองตาก็เข้าใจกันแล้ว ส่วนคนโสดยังไม่มั่นใจกับคนที่เพิ่งเข้ามาในชีวิตคุณ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้รายได้ดี มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แม้ว่าจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ก็ตาม เรื่องของการงานจะมีเรื่องจุกจิกวุ่นวายใจ ปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามากวนใจในบางครั้ง แต่ไม่ใช่อุปสรรคในการดำเนินชีวิตแต่อย่างใด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์ราบเรียบไร้สีสัน ส่วนคนโสดแม้ว่าจะมีคนเข้ามาชอบ แต่คุณก็ยังเฉยๆ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรทั้งนั้น สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินอยู่ในเกณฑ์ดี เพราะมีรายได้เข้ามาคงที่ เรื่องของการงาน ช่วงนี้คุณต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานอย่างมาก แต่ผลตอบแทนที่ได้ค่อนข้างคุ้มค่าพอสมควร เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คนรักเป็นทั้งคู่รักและเป็นที่ปรึกษาที่ดี ส่วนคนโสดแม้ว่าจะมีคนเข้ามาในชีวิต แต่ก็ยังไม่ใช่คนที่คุณอยากฝากชีวิตไว้กับเขา สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินมีรายได้ใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หากอยากลงทุนทำธุรกิจเสริมอาชีพเสริม ขอให้คุณอย่ารอช้า เรื่องของการงานมีแนวโน้มว่างานที่คุณกำลังรับผิดชอบจะสำเร็จในไม่ช้า เผลอๆจะเป็นความสำเร็จที่มากเกินความคาดหมายอีกด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีเกณฑ์มีปัญหาเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจบ้าง ส่วนคนโสดยังต้องรอคอยเนื้อคู่อีกต่อไป สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินควรสำรองเงินสดเอาไว้ในมือ แม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีเรื่องต้องจ่าย แต่อีกไม่นาน รายจ่ายเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เรื่องของการงานอย่าเพิ่งท้อใจ อย่าเพิ่งท้อแท้ เพราะอุปสรรคที่เข้ามาจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น และจะประสบความสำเร็จเข้ามาแทนที่ เรื่องของความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักยังมั่นคงแน่นแฟ้นเหมือนเดิม ส่วนคนโสดมีแนวโน้มจะพบรักในช่วงนี้ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน ควรระวังเรื่องการใช้จ่าย เพราะมีดวงจะหมดเงินเพราะบุคคลใกล้ชิด เรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างมากและสำเร็จได้ เพราะความพยายามของตัวคุณเองล้วนๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่กลายเป็นเพื่อนที่อยู่เคียงข้างคุณทุกสถานการณ์ ส่วนคนโสด อย่ามัวแต่ทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวจนเกินไป จนไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องความรัก สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีเกณฑ์จ่ายหนักจ่ายเยอะ แต่ไม่ถึงกับขั้นเดือดร้อนแน่นอน เรื่องของการงานมีโอกาสจะได้รับผิดชอบงานใหม่ๆ โครงการใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถของคุณ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีเรื่องทะเลาะกันบ้างเล็กน้อย ส่วนคนโสด คุณเป็นคนโลกส่วนตัวสูงทำให้คนที่เข้ามารักคุณท้อใจไปมาก ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ